เอานะใครที่ดูคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe Channel ทอยซ่าเกมเมอร์ด้วยนะครับผมนะ Channel นี้ก็เป็นสปอนเซอร์รายอาทิตย์ของผมนั่นเองนะครับผมนะใครดูที่ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมแวะไปดูได้นะครับผมเอานะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็อยู่ผมนะ SeeKerTV อีกแล้วนะครับผมนะก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใส่ผ้าคลุมนะฮะใน Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดสิบเก้า ศูนย์จุดสิบเก้า ว่าอะไรหมายถึง ศูนย์จุดสิบห้าจุดเก้า นั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่ยังไม่มี Minecraft เวอร์ชันนี้นะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมนะโอเคเรามาดูวิธีการใส่ผ้าคลุมกันเลยดีกว่านะฮะไปดูเลย อ่านะฮะแล้วก็มาดูวิธีการทำกันเลยนี่ครับผมนะวิธีการทำผ้าคลุมนะฮะก่อนแรกก็เราต้องมีแอป เอ พี เค Edition นั่นเองนะ Edit นั่นแหละนะครับผมนะก็หาโหลดได้ตาม Play Store นะโหลดฟรีนะฮะไม่เปลืองเงินแน่นอนนะโอเคให้เรากด โหลดเสร็จแล้วก็เปิดแอปเข้ามานะให้เรากดตัวที่สองตัวนี้นะครับผมนะเสร็จแล้วก็มันจะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้นะฮะก็เลื่อนหาแอป Minecraft นะฮะ Minecraft Minecraft โอเค โอเคแล้วก็กดตัวที่สอง นะครับผมแล้วก็อันที่สองเลยนะฮะเสร็จแล้วก็ได้มาแล้วก็หาว่า อะไรว่าดีอะไรสักอย่างเนี่ย Resource Pack นะฮะก็กดเข้าไปเสร็จแล้วก็ อันสุดท้ายนั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ทันนะฮะก็สามารถ กอกลับหลังไปดูได้นะครับผมน่ะเสร็จแล้วก็หาอันที่สองอันนี้นะครับผมนี่ที่อันเนี้ยอันเนี้ยเออนะครับผม แล้วก็เลื่อนมาหาหาคำว่า mod นะ mob เออไม่ใช่ mod นะครับผมเสร็จแล้ว ให้เลื่อนหา skin ของสตีฟนั่นเองนะ skin นี่ไงสตีฟเสร็จแล้วก็กดให้รูปดินสอกับเป็น ดินสอตรงเนี้ยเออดินสอที่เป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยโอเคกดเข้าไปเสร็จแล้วนะฮะให้เราหา skin ของเรานั่นเองนะครับผมนะสมมติผมจะเอา skin Seeker ของผมนั่นเองนะฮะเสร็จแล้วก็มันก็จะเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะและให้เรากด save ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นี่เองนะครับผม โอเคกดเสร็จแล้วก็รอมันนะฮะรอนานหน่อยนึงนะครับผมนะก็ช่วงนี้ผมจะตัดคลิปนะฮะเอานะฮะก็หลังจากที่รอมันโหลดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะมันก็จะขึ้น check to อย่างนี้นี่เองนะครับผมนะเสร็จแล้วก็ให้เราออกเลยนะฮะ ออกปุ๊บเสร็จแล้วให้ลบ Minecraft เวอร์ชันเก่าทิ้งนะฮะไม่ใช่เวอร์ชันเก่านะลบ Minecraft ทิ้งนั่นเองนะครับผมนะ โอเคแล้วก็รอแป๊บหนึ่งไอ้เหี้ยค้างๆ no โอเคนะก็กลับไปที่หน้าเดิม ปุ๊บ แล้วกด install ไปเลยนะฮะจังหวะนี้ ถัดไปถัดไปถัดไปที่ตั้ง ลองไป นานจังวะ ไม่งั้นแบตก็จะหมด โอเคนะฮะ ก็หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วก็ให้กดเปิดได้เลยนะฮะจังหวะนี้ โอเค โอเคนะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้กดไปที่ skin นะฮะ ตรงนี้ปุ๊บเราก็จะเลื่อนมาดูข้างล่างนะฮะ ง้อนะเลือกลายไหนก็เลือกเอาเลยนะฮะจังหวะนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอดูนะว่ามีลายอะไรบ้าง เอาแม่งเอากูอยู่ไหนเนี่ยเออ ลายอะไรบ้าง เฮ้ย creeper แดง creeper แดงด้วยนะ โอเค มีแค่นี้เหรอ มีน่าจะมีแค่นี้นะเอาขอเอาลาย creeper ก็แล้วกันนะครับผมน่าเสร็จแล้วก็ให้เราลองเข้า world ดูนะ โอเคนะครับผมก็ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะฮะ ดูดิแม่งอุ้ยแบต <laughs> ช่างแม่งมันนะฮะ ก็ไม่เป็นอุปสรรคนะครับผมดูแม่งตามปิวตามลมด้วยนะครับผมน่าไม่เหมือนกับที่ผมเคยสอนก็ก่อนนะฮะ ดู อือหือไม่ธรรมดาจังหวะนี้นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลากันไปก่อนนะยังไงฝากกดไลค์หรือกด subscribe กันด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผมบ๊ายบายครับผม สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม